ทีวีแปลว่าโทรทัศน์ครับ
โอเค next
A FOOTBALL ครับฟุตบอลแปลว่าเล่นฟุตบอลครับ
Very good. Next.
THIEF thief แปลว่าขโมยครับ
Next.
ต่อไป WINNER winner แปลว่าชนะครับ
Very good. Next.
WORLD world แปลว่าโลกครับ
โอเคครับ
TREE tree แปลว่าต้นไม้ครับ
โอเค
BRAZIL บราซิลแปลว่าประเทศบราซิลครับ
Very good. Next.
DOG dog หมาครับ
โอ้น้องแอนก็อ่านเหมือนเดิม คอมพิว
Computer Math
สะกดได้ไหมลูก
COMPUTER ครับ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
อืม
MATS math ครับ
M A
Math แปลว่า
คณิตศาสตร์
ครับ CALCULATOR
Calculator
Calculator เครื่องคิดเลขครับ
โอเค
Computer game ครับ เล่นเกม
อืม
ต่อไปก็อินเทอร์เน็ตครับ
อืม
แล้วก็สมาร์ทโฟนครับ
สมาร์ทโฟนแปลว่า
แปลว่ามือถือครับ
โอเคครับ ต่อไปครับ
อีเมลครับ
อีเมลก็คืออันนี้
ใช่ครับ
ต่อไปครับ
เมาส์ครับ
เมาส์คือ
เมาส์ครับ
ก็คือเมาส์
ครับ
ใช่ไหมครับ โอเคครับ
ครับ